ผมอนันต์ ปรีดาสุทธิจิต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตห้าจังหวัดชลบุรีพรรคเพื่อไทย วันนี้คงจะไม่ต้อง ล้วงลึกถึงเรื่อง อี ซี เนื่องจากนั้นผมอยู่ในจังหวัดชลบุรี อยู่ในพื้นที่มาโดยตลอด เป็นสมาชิก สภาจังหวัดมา ยี่สิบสี่ ปี แต่คิดว่าการสื่อสารหรือการโฆษณาของ อี ซี นั้น น้อยไปหน่อยฮะ แม้แต่ผมอยู่ในพื้นที่ยังไม่รู้เรื่องรายละเอียดที่ลึกซึ้ง อี ซี นั้นประกาศมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใช้เนื้อที่ทั้งหมด สาม จังหวัดชลบุรีระยอง ฉะเชิงเทรา แล้วก็ใช้เนื้อที่มหาศาลฮะ หนึ่งหมื่น สามพัน สองร้อย กว่าตารางกิโลเมตร แต่ วันนี้นั้นผ่านมา สี่ห้า ปีตั้งปี หกสิบเอ็ด กรอบที่ชัดเจนนั้น ผมว่าคนชลบุรียังไม่รู้เลยผู้นำบางท่านก็ยังไม่รู้ว่ากรอบขอบเขตนั้นอยู่ตรงไหน ห้าหก ปีนั้น ท่านคณะกรรมการ เคยติดตาม ดูถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือไม่ว่า มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมกับพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะการ ปัญหาเรื่องการเวียนคืนที่ดินผมว่าต้องมีแน่นอน เนื่องจากบางโครงการนั้น ใช้เนื้อที่เป็นจำนวนมาก ที่หลวงหรือที่รัฐนั้นคงจะ ไม่พอ ผมก็ขอพูดในในส่วนของ ที่ที่จะสร้างเมือง อัจฉริยะหรือ เมืองน่าอยู่ในพื้นที่บางละมุง ตรงนี้ใช้ เนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่ ผมว่า นายทุนคงจะกว้านซื้อ ที่ไปหมดแล้ว แต่ ชาวบ้านนั้นจะอยู่กันอย่างไร สมมุติว่าที่ประสบการณ์ผมนะ ชาวบ้านนั้นมีที่น้อยฮะมีที่เพียงหนึ่งไร่ อาจจะได้ค่าเวียนคืน ประมาณไม่ถึงล้านบาท สี่ห้าแสนบาท ชาวบ้านมีที่หนึ่งไร่สามารถส่งลูกเรียน จบปริญญาตรีจบปริญญาโทได้ แต่ท่านได้ไปเงินสี่ห้าแสนบาทนั้นไม่สามารถที่จะไปสร้างที่อยู่อาศัย อย่างสบายใจได้ สิ่งเหล่านี้คือปัญหานะ ผมถามคณะกรรมการ เคยไปติดตามตรวจสอบดูหรือไม่ คนพวกนี้ต้องไปอยู่เก็บขยะขาย ต้องเข้าป่าไปถางป่า ปัญหานี้เกิดมาอย่างมากมาย ไม่ใช่ว่าโครงการ อี ซี นะฮะ ที่จริงแล้ว อี ซี นั้น ผมต้องขอบใจรัฐบาล รักษาการนะฮะเป็นรัฐบาลรัฐบาลทุกรัฐบาลนะที่จะต้องมองเห็นภาคตะวันออก ไม่ว่าสามสิบปีที่แล้วนั้นท่านจะเห็นมาโครงการ Eastern Seaboard พัฒนาชายฝั่งทะเลแห่งภาคตะวันออก รัฐบาลที่ ยึดอำนาจไป ท่านก็ยังมีความเ เห็นใจคนภาคตะวันออกนะคิดโครงการ อี ซี หรือระเบียงเศรษฐกิจ ผมก็คิดว่าต้องขอขอบคุณแต่มันก็มีจุดดีและจุดเสีย สิ่งต่อไปผมจะ ไม่ว่าในเรื่องเศรษฐกิจนะของ อี ซี นะจะมีเรื่อง พัฒนาเรื่องการศึกษาผมได้ดูเรื่องพัฒนาการศึกษาแล้ว ผมว่าคณะกรรมการ อี ซี เขียนไว้นั้นเพียงเป็นการต่อยอดเรื่องการศึกษา ผมว่าท่านต้องกลับลงไปดูนะฮะเรื่องการศึกษาเป็นยังไงบ้าง ทุกวันนี้บุตรหลานลูกเรานั้น เป็นอย่างไร หน้าที่จริยธรรมคุณธรรมมีหรือไม่ เด็กก้าวร้าว แต่ท่านจะไปต่อยอดเอา เอาคนจบปริญญาตรีปุ๊บเอาไปอบรมแล้วมาทำงานผมว่ามันไม่ใช่ฮะงบประมาณ หนึ่งจุดล้านล้านบาทของประเทศไทยนะฮะ แต่ผมไม่ใช่ว่าการศึกษาไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า เอ่อ เด็กไม่ดีนะครับ เป็นอยู่ที่พวกเราฮะ เราเป็นคนกำหนดอนาคตของเขาแต่เราทำกำหนดให้เขาอนาคตเขาไม่ดีเอง ผมเสนอคณะกรรมการฮะ เรางบของ อี ซี นั้นมากมาย ท่านทำได้ไหมฮะ จัดโรงเรียนผมกลับไปถามคุณครูหลายๆท่านว่าวันนี้ เขาอยากเป็นครูหรือไม่ ไม่มีใครอยากเป็นนะด้วยด้วยความจำเป็นนะ ถ้าวันนี้ท่านไม่ไปพัฒนาบุคลากรครู ผมว่าเมืองไทยอยู่ลำบากต่อไป ถามทำไมอยู่ลำบาก ครูนั้นจบสมัยก่อนมีวิทยาลัยครูสามสี่ สิบ วิทยาลัยครู แต่คนจบวิทยาลัยครูนั้น จะต้องไปสอบเรียนเสร็จจะต้องไปสอบเข้าครูอีกถ้าสอบไม่ได้อีกสี่ห้าปีก็สอบจนกว่าจะได้ เขาจะมีจิตใจได้ไงถามว่าทุกวันนี้โรงเรียนในสิบมีฮะเรียนจบปุ๊บออกมาเป็นทหารเป็นในสิบโรงเรียนในร้อย เรียนเจ็ดปีออกมาเป็นในร้อย มันสร้างความมั่นคงสร้างให้เขารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่ ทำไมโรงเรียนครูเนี่ยทั้งชีวิตทำไม่ได้ผมแปลกจริง ฝากท่านกรรมการ ผมว่าจะตั้งโรงเรียนที่เกี่ยวกับครูให้เขามีจิตสำนึก เขาเรียนจบมาสี่ปี ออกมาเขาเป็นครูเลยไม่ต้องมาสอบใหม่ปีหน้าเราจะรู้ครูขาดอีกคนผมว่างบประมาณมหาศาลคันนี้สมควรที่จะทำให้ คนที่ดูแลเรื่องการศึกษาของเรานั้น ดูแลบุตรหลานของเรานั้น ให้มีความเจริญก้าวหน้าฝากท่านคณะกรรมการผมว่าถ้าคุณครูจบมาสี่ปี แปดปีหรือสี่ปีนั้นเป็นครู เขามีแต่ไม้เรียว มีแต่ดินสอมีแต่ไม้บรรทัด เขาคงไม่มีอาวุธที่มายึดอำนาจพวกเรานะครับฝากคณะกรรมการทุกท่านนะครับตลอดจนท่านประธานขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับต่อไปขอเชิญคุณเบญจาแสงจันทร์ครับ